หลังจากถูกยูจินยื่นข้อเสนอว่าจางฮยอนต้องทำงานกับยูจิน ในฐานะบริษัทที่ ห้า ของกลุ่มอิลแฮ จางฮยอนจึงต้องออกไปทำงานภายใต้กลุ่มอิลแฮที่ตระเวนออกไปสู้มากมายหลายครั้ง โดยคลิปนี้นะครับจะเป็นการพาทุกคนไปพูดคุยเกี่ยวกับการเดินทางของจางฮยอนตลอดระยะเวลา หนึ่ง เดือนที่เขาทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดนั่นเองครับ จางฮยอนนะครับเมื่อครั้งต้องเข้าร่วมกับกลุ่มอิลแฮเขาเป็นคนเสนอว่าจะทำงานปล่อยเงินกู้ ซึ่งตอนแรกนั้นนะครับยูจินให้เวลาเขาทำงานในการเตรียมบริษัทและธุรกิจให้พร้อมภายใน สาม เดือน แต่ตัวจางฮยอนนะครับพร้อมที่จะหักโหมและจัดการธุรกิจในต่างจังหวัดให้เรียบร้อยภายในระยะเวลาเดือนเดียวเท่านั้นเองครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาอยากจะรีบทำให้มันจบเร็วที่สุด โดยธุรกิจของจางฮยอนก็คือปล่อยเงินกู้แบบบังคับให้คนต้องกู้ กู้ หนึ่งร้อย คืน หนึ่งพัน เป็นเงินกู้ที่ดอกเบี้ยมหาโหดที่สามารถทำให้พวกเขากอบโกยเงินได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเขาแทนตัวเองว่าเขาจะเป็นจงกรฉบับต่างจังหวัด ที่จะหากลุ่มต่างๆมาคอยส่งเงินให้ แต่ได้เงินเยอะกว่านั่นเอง โดยจังหวัดที่จางฮยอนเลือกไปนั้นก็คือจังหวัดคยองกี ที่แรกที่เขาไปก็คือเมืองอันซานที่ไม่มีราชาปกครองแล้ว จางฮยอนนะครับเข้าไปปะทะกับผู้ดูแลอันซานอันฮยอนซอง ส่วนซอซองอึนนะครับก็บุกไปยังร้านเหล้าที่เป็นธุรกิจของกลุ่มพลับบิกอันซาน จางฮยอนนะครับเอาชนะอันฮยอนซองได้และทำให้กลุ่มพลับบิกต้องกู้เงินจากจางฮยอนไปนั่นเอง และเมื่อจบจากอันซานเขาก็พุ่งตรงไปยังเมืองซูวอน เมืองหลวงของจังหวัดคยองกีเพื่อไปที่ซอกดูรับจ้างปะทะกับเหล่าลูกสมุนของราชาซูวอนจัดการเหล่าผู้สืบทอดได้ และได้ต่อสู้กับราชาซูวอนวังซอกดู และในการต่อสู้ครั้งนี้เองนะครับก็ทำให้จางยอนสามารถบรรลุในด้านเทคนิคได้ จนเขาเข้าร่วมมือกับซอซองอื่น แล้วสามารถเอาชนะราชาวังซอกดูได้นั่นเองครับ ซูวอนจึงตกเป็นของจางยอนรวมถึงผู้สืบทอดทั้งสองก็กลายมาเป็นพนักงานในบริษัทที่ห้าของจางฮยอนด้วยนั่นเอง หลังจากจบจากซูวอนแล้วนะครับ จางฮยอนกับแชวอนซอกก็เดินทางต่อไปที่เมืองพยองแท็กเพื่อเล่นงานราชาของที่นั่นนะครับและยึดเอาเมืองพยองแท็กมาได้ในที่สุด แต่ว่านะครับหลังจากช่วงเวลาตรงนี้ยังไม่ชัวร์ว่าเขาไปต่อเมืองต่อไป หรือว่าเขากลับไปยังโซลนะครับเพื่อร่วมมือในภารกิจจับกุมบิ๊กดีลก่อนหรือเปล่า ซึ่งการกลับมาโซลครั้งนี้ของจางยอนก็ทำให้เราได้เห็นการต่อสู้ของเขากับฮันชินอู ได้สู้กับป้าจงกรและก็พ่ายแพ้ไป แต่ถึงจางยอนจะแพ้นะครับแผนการของอิลแฮก็สำเร็จอยู่ดี ผมก็เลยคิดว่าเขาน่าจะกลับมาโซลเพื่อจัดการเรื่องบิ๊กดีลก่อน แล้วค่อยกลับไปที่ต่างจังหวัดไปที่คยองกีอีกครั้ง เพราะจะเห็นว่าเนื้อเรื่องล่าสุดที่ปรากฏมานะครับจางยอนไปยังเมืองซองนำในจังหวัดคยองกี และสามารถเอาชนะราชาที่นั่นได้ด้วยการใช้อาวุธสองมือนั่นเองครับ สรุปตามคำพูดของยูจินนะครับจางฮยอน คือชายผู้เหมาะสมกับคำว่าราชายุคสองนั่นก็เพราะว่าเขาเอาชนะราชายุคหนึ่งมาแล้วถึงสามคนราชาซูวอนวังซอกดูชนะแบบสามลุมหนึ่งแชวอนซอกซอซองอื่นจางยอนช่วยกันจนพวกเขาบรรลุและเอาชนะราชาลงไปได้ราชาพยองแท็กชนะแบบสองรุมหนึ่งแชวอนซอกจางยอนที่เพิ่งสู้กับราชาวังซอกดูมาช่วยกันลุมจนเอาชนะราชาพยองแท็กไปได้ราชาแห่งเมืองซองนำชนะแบบหนึ่งต่อหนึ่งจางยอนไปสู้คนเดียวและสามารถเอาชนะราชาได้ นั่นจึงทำให้ยูจินนะครับประเมินว่าจางยอนนั้นแข็งแกร่งยิ่งสู้เขาก็ยิ่งพัฒนาตัวเองไปจนไปอยู่ในระดับของราชายุคสองได้นั่นเองครับ แต่ถ้านะครับเราลองมาดูฝีมือของจางยอนในปัจจุบันนั่นก็คงจะเถียงไม่ได้หรอกนะครับว่าที่ยูจินประเมินน่ะมันผิดหรือมันถูกเพราะจางยอนนะครับเก่งขึ้นมากจริงๆในระยะเวลาหนึ่งเดือนที่เขาหักโหมร่างกายตัวเองในต่างจังหวัดไปสู้กับวังซอกดูก็ทำให้เขาเจอกำแพงที่ต้องก้าวข้ามเป็นเส้นทางสู่การบรรลุของเขาจนทำให้เขานะครับแข็งแกร่งขึ้นด้วยการบรรลุในด้านเทคนิคที่ช่วยทำให้ตัวจางยอนนะครับมากมายไปด้วยกระบวนท่าการพลิกแพลงเทคนิคและช่วยพัฒนาพวกเทคนิคการใช้อาวุธเทคนิคสัตว์ป่าอันโหดร้ายของเขา เพราะเราจะเห็นว่าตอนที่เขาบรรลุเทคนิคนั้นนะครับท่วงท่าต่างๆมันก็คล้ายคลึงกับตอนเปิดโหมดสัตว์ป่านั่นแหละแต่ว่านะครับจะเห็นว่าเขาจะใช้เป็นพวกเทคนิคกระบวนท่าแทนนะครับที่จะใช้โหมดสัตว์ป่าของเขานั่นเองครับแล้วก็ตอนไปซองนำนะครับเขาเอาชนะราชาที่นั่นได้ที่เมืองซองนำนั้นทำให้จางยอนหยิบอาวุธสองมือนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งด้านเทคนิคของเขาด้วยหรือเปล่าเพราะจากแมตช์การต่อสู้กับวาสโก้นะครับจะเห็นว่าด้วยกระบองสองอันนี้ทำให้เขานะครับสามารถหยุดกระบวนท่าต้องห้ามได้แทบจะทั้งหมดแถมยังช่วยในการโจมตีของเขานะครับมันหลากหลายขึ้นจากการที่ผมลองดูตอนสู้กับวาสโก้มาอีกครั้งนะครับแล้วลองดูความเห็นของหลายๆคนนะครับที่บอกว่าเพราะจางฮยอนยังไม่เอาจริงยังไม่ใช้สัตว์ป่าผมก็เลยขอบอกว่าถ้าเขาทิ้งอาวุธนะครับคงหยุดวาสโก้ไม่ได้แล้วแล้วก็คงโดนเข้าไปจังๆตั้งแต่ท่าแรกแล้วนั่นแหละครับแต่ผมก็คิดว่านะครับตั้งแต่ที่เขาบรรลุด้านเทคนิคมาเราอาจจะไม่ได้เห็นโหมดสัตว์ป่าแล้วหรือเปล่านั่นเองครับ สรุปจางฮยอนตอนนี้เลยแล้วกันนะครับเขาก็มีอาวุธสองมือที่ช่วยเพิ่มในการโจมตีแล้วก็การป้องกันการบรรลุด้านเทคนิคนะครับที่ช่วยให้เขาพลิกแพลงเทคนิคกระบวนท่าต่างๆได้มากยิ่งขึ้นและการปล่อยวางนะครับที่ช่วยให้จิตใจของเขานะครับไม่เป็นทุกข์อีกแล้วสุดท้ายนี้นะครับก็ขอต้อนรับพ่อใหญ่จางยอนแห่งโฮเทลกลับบ้านหาครอบครัวอันเป็นที่รักอีกครั้งและก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้นะครับเขาจะพลิกบทบาทกลับมาช่วยกลุ่มเอาไลน์ไหมเพราะการพ่ายแพ้วาสโก้นั้นดูไม่ได้หนักหนาจนไม่สามารถลุกได้นะครับใจจริงก็อยากเห็นจางยอนลุกขึ้นมาช่วยกลุ่มออนไลน์นะครับแล้วไปตะบันหน้ายูจินอีกสักครั้งจงเชื่อมั่นในตัวเองนะครับเชื่อมั่นในครอบครัวเชื่อมั่นในพวกพ้องและกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งตำนานแห่งคังดงจางฮยอนนั่นเองครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ละกันสำหรับเรื่องราวนะครับภารกิจหนึ่งเดือนจางยอนตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับที่เขาไปอยู่ต่างจังหวัดเพื่อพัฒนาฝีมือตัวเอง แล้วก็เพื่อกอบโกยเงินนะครับทำธุรกิจต่างๆเพื่อให้ครอบครัวเขาเป็นสุขนะครับถึงแม้ว่าตัวเขาจะเป็นทุกข์ร่างกายจะหักโหมเพียงใดก็ตามนะครับแต่นะครับในภารกิจหนึ่งเดือนนี้ก็ทำให้เรารู้เลยว่าจางยอนนั้นแข็งแกร่งขึ้นมากแค่ไหนนะครับถึงคุณจะบอกว่ายูจินนั้นประเมินมากไปหรือจะบอกว่ายูจินประเมินผิดยูจินประเมินถูกยังไงผมก็คิดว่านะครับมันก็สมกับคำพูดยูจินแล้วแหละนะครับที่ประเมินว่าจางยอนนั้นแข็งแกร่งขึ้นจางยอนนั้นเหมาะสมกับคำว่าราชายุคสองเพราะจางยอนนั้นนะครับก็แข็งแกร่งจริงๆเก่งจริงๆนะครับที่สามารถเอาชนะราชายุคหนึ่งได้ไม่ว่าจะเป็นราชาปลายแถวหรือจะราชาตัวประกอบแต่ยังไงพวกนั้นก็เป็นคนมีประสบการณ์การต่อสู้และเป็นคนที่ได้ชื่อเป็นราชาเนาะถ้าไปเอาชนะได้ก็ต้องให้ยูจินอวยหน่อยแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าถ้ายูจินได้มาเจอกับสามหน่อแจวอนเนี่ยจะให้อยู่ระดับไหนกันแต่สำหรับผมแล้วนะครับจางยอนตอนนี้เขาคงเก่งมากที่สุดแล้วแหละนะครับที่มายังจุดนี้ได้ด้วยการหักโหมนะครับต่อสู้ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มที่ผ่านมาในต่างจังหวัด เขาต้องผ่านการต่อสู้มาอย่างมากมายสั่งสมประสบการณ์มาอย่างมากมายกว่าจะมาเป็นจางฮยอนในวันนี้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าคุณผู้ชมนะครับจะล้อเลียนจางฮยอนนะครับว่าเป็นราชายุคสองเก๊นะครับเป็นพ่อใหญ่จอมแอคที่โดนวาสโกตะบันหน้าไปแล้วก็ตามนะครับมันก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะครับถ้าทุกคนจะล้อหรือจะอะไรนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คิดซะว่านะครับจางยอนได้ปลดปล่อยเรื่องราวทั้งหมดแล้วถึงเวลาแล้วนะครับที่คนอ่านทุกคนพร้อมหรือยังที่จะปลดปล่อยนะครับแล้วก็ปล่อยวางเรื่องราวเหล่านั้นไปด้วยนะครับไอ้คำว่าแอคทั้งหลายนะครับก็ปล่อยวางได้แล้วนะครับแล้วก็ไอ้คำว่าราชายุคสองเก๊หรือว่าราชายุคสองที่โดนวาสโกแทงเข่าใส่เนี่ยนะครับมันก็ จางฮยอนเขาไม่ได้ตั้งฉายาให้ตัวเองเนาะนะครับเป็นยูจินตั้งให้แล้วก็อย่าไปว่าพ่อใหญ่มากก็แล้วกันนะครับ เอาล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ละกันถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีเขากล่าวว่าสวัสดีครับ